สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 4 ธันวาคม 2567 ค่ะ เมื่อนี้นะคะ แม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่บ้านยายน้อยนะคะ สภา FC นะคะ มาติดตามรับชมแนวทาง ต่องวดยายน้อยฝันแม่น งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ยายน้อยให้ 4334 นะคะ กับเขานะคะคุณผู้ชม มื้อนี้เราก็มาติดตามรับชมกันต่อนะคะ ว่ายายน้อยจะฝันว่าจังใดนะคะคุณผู้ชม จะได้แนวทางให้ตัวใดนะคะ เพื่อได้โชคได้มานำกันเนาะค่ะ แนวทางก็มีงวดเข้างวดหลุดนะคะคุณผู้ชม มื้อนี้เราก็มาติดตามรับชมกันต่อนะคะ เอาค่ะคุณผู้ชม เข้าไปหายายน้อยนำกันเลยนะคะ
เออ โตนั้น โตบ่แต้มแดงมันข่มเหงยายน้อยเอาไปไว้พุ้นล่ะ ตัวนี้มันบ่ค่อยเห็นสู มันเป็นหมาพันธุ์ที่โตอ้วนๆ อันใหญ่ๆ แหม บ่าวเฒ่า หมาฝรั่งนั่นแหม มันเป็นลูกผสม
เป็นหยังเนาะบาดนี่
จ้า
สวัสดีค่ะ แม่น้อย
เอา บ่าวเฒ่าก็มีน้ำใจให้ยายน้อยอยู่ท่านผู้ชม
จ้า
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
บ่หมานดอกยายน้อยแต่ว่า
จ้า
<laughs> เออ เอา
จ้า ขอบคุณหลาย
ๆ เออ โชคหมานบ่ล่ะยายน้อย คือฝันได้คักแท้
อันยายน้อยโชคดีอยู่ เอฟซี เพราะว่าคันมันออกตัวไอ้ที่ 34 นี่ ที่ออกตัว 34 นี่ยายน้อยสิได้หลาย ยายน้อยสิได้หลาย ยายน้อยเป็นตัวนี้นะ
มาทางพี่ มาพี่
มันเป็นตัว 43 อะนะ
ค่ะ
มันก็เลยได้ตัวเซ่ 30,000 แต่ว่าเขาก็คืนอีก 20,000
เอา นี่ แต่แม่นท่านผู้ชม 34 ตรงๆ นะครับท่านผู้ชม
นั่นล่ะ
โอ้ นี่ สามตัวนี่เกือบแตกเนาะ
เพราะว่าคันเอาหลักร้อยของอ้ายใส่เนาะ 8 กับ 9 เนาะ บ่าวเฒ่าเนาะ ไปที่แม่นน่ะนะ แต่ว่ายายน้อยเพิ่น โอ๊ย แต่ว่าเลขสามตัวยายน้อยซื้อตัวนี้ออกก็ได้หลายเติบ บัดนี้ ว่าคนตายก็เลยเอา 0 ใส่นะ
เอา 0 ใส่ เน้น 034
034 เห็นบ่
433 ออก 43
เออ ออก 43 ทะเบียนรถที่ยายน้อยบอกจำได้ว่า เอฟซี ที่ว่ามันขี่ตายนั่น 1670 ยายน้อยบ่ซื้อ ซื้อ 1661 น่ะ
เอา
จ้า มันได้หลายเลยบ่ซื้อ
ได้อยู่ 30,000 ติยายน้อย
ได้ 30,000
เอา ยายน้อยโชคหมานอยู่
พอได้ซื้ออาหารใส่บาตรยามมื้อเช้า เอฟซี
ฝันแม่นอยู่เนาะ ฝันว่าหลานชาย
เออ พอเพิ่นตาย ฝันแล้วเพิ่นก็มาตาย เพิ่นก็ตายอีหลีที่เฮาได้ยินเสียงงานศพ คันแม่นเอฟซี บ่แม่นว่า โอ้ย เลขออกแล้วยายน้อยจะเว้า คันบ่าวเฒ่ามาหายายน้อยอีกคือเก่าหั่น ยายน้อยสิบอกเอฟซีสิได้หลาย เพราะว่าผู้เพิ่นตายน่ะแม่เอฟซี เพิ่นมาหายายน้อยก่อนที่จังหันเฮียนตักบาตรแล้วบ้านเฮาว่านะ
หงายพาเข้า
เออ หงายพาเข้าแล้วนะไอ้แหม่มมันมา
ค่ะ
แม่ มันว่า แนนสิไปแล้วดิบัดนี้ แม่อย่าลืมแนนเด้อ มันว่า เลขออกอายุมันอีหลี เอฟซี แต่ว่าอายุแท้ที่จริงมันน่ะ 34 ปี 9 เดือน มายายน้อยมาเสี่ยงเบิ่งแล้วตอนก่อนที่ศพไปวัดน่ะ ที่ว่าปลาอีไทยมาหุมยายน้อยน่ะ
ค่ะ
ยายน้อยดึกค้อนไป ปลามันก็เป็นแปดอยู่แล้วแม่แหม่ม
โอ้ เนาะ
เออ
ค่ะ
ปลากลับไปเลขมันออกกลับแม่บ่าวเฒ่า 8443 แม่ ยายน้อยว่า โอ้ ว่าซั่นว่า ก็สร้างสมบุญเฮามีส่ำนี้เนาะ เอฟซี ค่อยอันนั้นไป เฮาสิบ่โชคดีบ่ แต่ว่ายายน้อยก็ฝันและล่ะ
ฝันแล้ว
ฝันแล้ว บ่รู้ว่าแม่นปู่อยู่เฮือนนี่เพิ่นสิให้โชคหรือเปล่า มันเป็นผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
มาเอิ้นยายน้อย มาเอิ้นว่า ออกมาจากเฮือนแหน่ เพิ่นว่าจั่งซี้แหม เอฟซี
ครับ
ออกมาจากเฮือนแหน่นา ว่าซั่น เป็นหยังคือไปอยู่แต่ในเฮือนแท้ ว่าซั่น บัดยายน้อยว่า โอ๊ย จักผู้ใดมาเอิ้นยายน้อยเนาะ ยายน้อยว่าจั่งซี้ล่ะ เอฟซี
จ้ะ
ก็บ่ออกไปแล้ว เขาบ่รู้จักกับเจ้า แต่ว่าเพิ่นเสียงเว้าเป็นผู้เฒ่า แต่ว่าหน้าบ่แม่นผู้ที่เคยมาเอิ้นจั่งซี้แหม เอฟซี ยายน้อยเลยว่า โอ๊ย บ่ออกไปดอก ผัวข้อยมาแล้ว ผัวข้อยบ่คือหมู่ ยายน้อยว่าจั่งซี้นะ บ่าวเฒ่า
ครับ
บัดยายน้อยก็นั่งเสยอยู่ นั่งคล้ายๆ ว่าคือจั่งเล่นกับพวกซอนมินอีหยังจั่งซี้แหม แม่
จ้ะ จ้ะ
บัดยายน้อยผู้นั้นก็เลยบอกว่า ฟ้าวออกมา มันบ่มีเวลาอยู่นำโดนปานนั้น เขาว่า บัดยายน้อยว่า โอ๊ย หามีคนเอาของอีหลีมาให้กูอีหลี กูสิออกไปหาเขากันนะ ว่าซั่น
ครับ
บัดยายน้อยเลยออกไป ยายน้อยเลยออกไป บาดนี้ผู้ยืนเอาของให้นั่น เป็นเนื้อแหม เอฟซี เป็นเนื้อเป็นตอนนี่แหม เป็นชิ้นนี่ล่ะ เลือดนี่ย้อยเต็มมือสองข้าง เลือดที่อยู่มือผู้ออกถือของมาให้ยายน้อยน่ะ ยายน้อยว่า อุ้ย กูมาย่าน กูสิเข้าไปใกล้อยู่บ่ ยายน้อยคิดนะ บ่าวเฒ่า
ครับ
เอามา มา มา ฟ้าวมาเอา มึงในนี่มันสิเน่าใส่มือแล้ว ว่าซั่น ว่าเนื้อน่ะ เลือดนี่ไหลย้อยที่ เอฟซี ไหล ทั้งไหลลงมา ทั้งไหลย้อยลงมาแขนศอก ยายน้อยว่าเอาก็เอาอยู่ดอก เหลือโตนมัน ยายน้อยว่าสิบอก ทั้งยายน้อยย่านแหม
ครับ
กินเลือดนี่สิเหม็นคาวเลย คาวอื้อๆ เลย กินเลือดที่ออกมาจากตัวผู้นั้น เดี๋ยวนี้ยายน้อยว่าเลขนั่นเด้อ
ครับ
เขาว่าเน่านั่น เขาว่าซี้นเน่านั่นแม่นบ่ ยายน้อยสิว่า 515 เด้ เอฟซี กับ 505 เลขรถบ่าวเฒ่าเด้ อันนี้ความคิดของยายน้อยเด้อ ตีซอยกัน
ค่ะ
เออ
ครับ
ยายน้อยสิบอก 505 ก่อน เป็นหยังก็ว่า 505 มือสองข้าง 5 นิ้วเด้
ครับ
ค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ
เออ เน่า คำว่าเน่านี่ เน่าน่ะเป็นหนึ่งนี่ เป็นศูนย์ก็ได้ แม่นบ่ เอฟซี
จ้ะ
เออ ยายน้อยตีซะเกินนี่ ตีซะเกิน เพราะว่ารอวันพระอีกมื้อใด รอว่าวันพระให้แม่แหม่มกับบ่าวเฒ่ามาหายายน้อยอีกเทื่อหนึ่ง
ครับ
เออ จังสิวงให้แม่บ่าวเฒ่านี่ เฮาเว้าความฝันสู่กันฟัง
ผู้เฒ่ามาเอิ้นบ่
ผู้เฒ่ามาเอิ้น แต่ผู้ที่ยืนเอาเนื้อให้ เนื้อเน่าอยู่มือหั่นให้ บ่แม่นผู้เฒ่า
ค่ะ
ยายน้อยฝันต่องวดเลย คันฝันต่องวดมันก็สิแม่นแน่จังซี่นะ
แต่ว่าคนที่เอาเนื้อให้เนี่ย
บ่ได้เป็นผู้เฒ่า แต่รู้จักว่าเป็นผู้ชาย เออ เพิ่นว่ามาเอาแน่เถาะ ถือไว้นี่มันจนเนื้อเน่าคามือข่อยแล้ว บาดยายน้อยว่า โอ๊ย คันเน่าแล้วสิมากินจั่งใดล่ะ ยายน้อยว่า
ครับ
มาเอา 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 เหลียวไปเลือดว่าซั่น ย้อยลงบ่าวเฒ่า จนกินคาวเลือด ทั้งคาวทั้งกินเน่า มันคาวผสมกันเลย เน่าใส่มือเขาน่ะ
จ้ะ เน่าคักเน่าแน่เนาะ
เลือดก็ออก เลือดที่อยู่มือเป็นเนื้อก็ไหลลงนำ
ครับ
แขนศอกเขาจนติดกลิ่นคาว จนยายน้อยบ่อยากไปเอา พอยายน้อยเดมือสิ ยายน้อยหูเมียเลยแหม เอฟซี ฝัน ห่วย ก็สิบ่ขวัญสิแกล้งว่าจังสะดุ้งแล้วก็หูเมียมันว่า ห่วย ลุกนึ่งข้าวก็น่าว่าซั่น ยายน้อยว่าแหม แม่แหม่ม
จ้ะ
ก็เลยหูเมีย โอ้ เราเลยมาเขียนเลขไว้ ก็เลยมาเขียนไว้ 505 515
โอ้ เอาสามตัวนี้ไปก่อน
เออ
ไปหาลอตเตอรี่ครับ ผู้ใดมักนำยายน้อย 515
เออ 515
505
505 แต่ว่าอ้ายเลขอ้ายเพิ่นบอกมา พออ้ายเพิ่นได้แสนกว่า เห็นว่ายายน้อยว่า เลขเพิ่นมัก 9 91 98 เห็นบ่
จังรอนะครับเนาะ
เพิ่นก็ถืก เพิ่นก็ถืก 61 เด้
ยายน้อย ไอ้นกบ่มาฮ้องบ่ เอฟซีถาม
มา มื้อนั้นเพิ่นก็มาอยู่ มันก็มาสี่ ยายน้อยยังว่า เว้ากับตาหลอดว่าตานกมันก็มาบอกเลขข่อย 74 ว่าซั่น มันสิบ่มีสี่บ่ แต่เก่าเขามันบ่ฮอด 74 มันมีสี่เด้ เพิ่นเริ่มมาแล้ว เพิ่นเริ่มมาแล้ว เพราะว่าหยังติ เพราะว่าที่ยายน้อยเบิ่งอันนั้น ในว่าคนเกิดปีของยายน้อยน่ะ มันมีเทวดาอุปถัมภ์กับวิหค วิหคก็คือนก แต่ว่าช่วงนี้ยายน้อยบ่ค่อยได้อยู่บ้าน คือเอฟซีฮู้ล่ะ ยายน้อยเร่ร่อนเนาะ ไปภูเก็ตเนาะ
ค่ะ
หลังจากกลับขึ้นมาเพิ่นก็พ้อเพิ่นว่าเพิ่นสิให้ เพิ่นให้อีหลีก็โชคดีสองงวดแล้ว
ครับ
หั่นล่ะ แต่ว่างวดนี้อ้ายเพิ่นว่าสิได้เลขวิ่งเพิ่น
ครับ
มา 0 มา 1 บน
ครับ งวดนี้แม่นบ่
เออ
พี่ชายจากเกาหลี อ้ายจากเกาหลีงวดนั้น 21 กับเขาของเพิ่นตรงๆ เนาะ
เออ
งวดที่แล้วบ่เข้าของเพิ่นดอก งวดที่แล้วบ่เข้า
เออ
เข้าแต่ความฝันยายน้อย 34 43 นี่แหละเน้นให้คัก งวดนี้เพิ่นว่า 0 กับ 1
0 กับ 1
เดี๋ยวรอเพิ่นจับคู่ให้ เดี๋ยวจะมาลงให้เอฟซี
เออ
อันนี้ของยายน้อยท่านผู้ชม 34 มา 43 ตัวเน้นเลยเห็นบ่ ยายน้อยว่าให้เน้นตัวนี้
เออ
มาหาสองรอบยายน้อยก็เน้นตัวนี้ นี่ครับ ขีดให้เลย 34 ออก 43 สามตัวเกือบแตกนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ 505 กับ 515 เนาะยายน้อยเนาะ
เออ ซื้อหา จบข่าว
<laughs> 515 505 สองตัว
หาเพิ่นนำ เพราะว่ามือมันออกจังซี่เด้
ค่ะ
หามันมา 55
จ้ะ
แม่นบ่ล่ะ
แม่นจ้ะแม่น้อย เอาค่ะ
เน้นตัวใดล่ะครับ
อันนี้เลขความฝันเจ้าของเนาะ นี่ นี่ นี่
เน้น 15 เลยบ่คะ
เน้น 15 นะ
เน้นที่ 15
เออ
05 กับ 55 เป็นตัวรอง
เออ
เอาท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าเขียนให้แล้ว ยายน้อยนะครับผม ฝันแม่นเด้อนะครับ งวดที่ผ่านมานี่นะครับ 34 โอ้ นะครับ เลขอายุหลานชายยายน้อยนะครับผม ที่เพิ่นเสียชีวิต เพิ่นอายุ 34 นะครับ เอา งวดนี้ยายน้อยจับให้แน่ ขึ้นทางข้างๆ นะครับยายน้อย
นี่บ่
ยกขึ้นอีกครับผม เอา 515
515
กับ 505
505
สองตัว
ลอตเตอรี่ ซื้อลอตเตอรี่ เอฟซี
หาลอตเตอรี่ไว้เนาะ หาได้โชค
ยายน้อย คันมันบ่เข้ามันก็เข้าสามตัวหน้า สามตัวหลังมันได้อยู่แล้ว
หาบ่มีสามตัวท้ายครับ เอาสามตัวหน้า
สามตัวหน้า
ลอตเตอรี่ ท่านผู้ชม
เออ
หาบ่มี 515 505 หามีอยู่ข้างหน้า เฮาก็เอาอยู่ข้างหน้า
เอาโลด มันดวงคนมันบ่แน่ดอก
สองตัว 15 05 55 ยายน้อยเน้นที่
เนี่ย
15
15
เอามายายน้อย ท่านผู้ชมนะครับ ยายน้อยว่าหาไว้เลขท้ายสามตัว หรือเลขหน้าก็ได้ 515 505 แต่ว่ามักคักๆ คือ 515 เนี่ยผมยายน้อย
มักคักก็คือ 15 เพราะว่ามันว่าเลือดเน่าแหม มันว่าเนื้อเน่า มาเอา ทั้งอยากได้ ทั้งขี้เดียด เนาะ ภาษาอีสานก็ขี้เดียด ภาษาไทยก็น่ารังเกียจ มันเน่านะ แม่นบ่ล่ะบ่าวเฒ่า
แต่ว่าผู้ที่เอาเนื้อให้บ่แม่นผู้เฒ่า
บ่แม่นผู้เฒ่า
แต่ว่าเสียงเอิ้นน่ะผู้เฒ่าเอิ้น
แต่ว่าเสียงเอิ้นเป็นผู้เฒ่า คิดว่าแม่นอีพ่ออยู่ศาลเอิ้นให้ออกไปหาเขา เออ
บาดนี้ผู้ชายคนนั้นเพิ่นเอาเนื้อให้
เออ เอาเนื้อให้ ยืนอยู่ ยายน้อยเพิ่นบ่กล้าเข้าไปใกล้ เพราะว่าบ่คุ้นหน้าเพิ่น บาดนี้สิมาเอาแน่ ถือไว้โดนแล้วมันเน่าก็ล่ะนี่ ว่าซั่น มันสิเน่าแล้ว เพิ่นว่า บาดเหลียวไปก็คือซี้นเน่าทั้งแดงทั้งแหล่แหม เลือดก็ไหลลงทั้งย่านบาดนี้
ค่ะ
โอ้ย คนบ่เคยเห็นหน้าจักสิเข้าไปใกล้หยัง ยายน้อยว่า มันกูสิเอาบ่น้อ โอ้ย เอาอยู่ดอก เขาคือเขาแบบทำนองบังคับแม่นบ่เฒ่า คันแม่นเอาได้เด้อก็แบบจำใจซื้อเด้อตัวนี้ เพราะว่ามันมีเลขในใจอยู่ เดี๋ยวรอวันพระสิบอกเอฟซีอีกอยู่
เดี๋ยวให้มา
รอยายน้อยเขียนใส่ใต้หมอนล่ะ ขอเพิ่นเกิน คันมันแม่นให้
รอเพิ่นมาย้ำ เสี่ยงฝันก่อนเนาะ
เออ เสี่ยงฝัน
ค่ะ เอาให้คักๆ เด้อแม่น้อยเด้อ ค่ะ
หลังวันพระเนาะ ยายน้อยเนาะ ท่านผู้ชมเอาคักๆ อีกงวดนี้
จ้า
เอา
สิขอปู่พุ้นล่ะจนฮอดปีใหม่ จนเพราะว่าอยากเปลี่ยนศาลให้เพิ่นแหม ที่อยากได้ไม้สัก เฮาโชคดีนำกันเนาะ เอฟซีเนาะ เปลี่ยนเฮือนให้ปู่
ให้โชคให้หมานเนาะยายน้อย
ให้โชคให้หมานทุกคนเด้อ เอฟซีเด้อ
อ้าว
ซื้อตามกำลังเงินเฮา มีหน่อยก็ซื้อหน่อย มีหลายก็ซื้อหลายนะ
ค่ะ
ผู้มักคือยายน้อย มีก็ซื้อเด้อ
เอานะครับผม ขอบคุณยายน้อย เดี๋ยวจังมาหายายน้อยหลังวันพระ
จ้า
เนาะ
จ้า
พ้อกันคลิปหน้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่น้อยขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ